ภายใต้ความเป็นไปได้ของ multiverse มันนั้นได้สร้างภาพสะท้อนของเหล่าตัวตนต่างๆ ให้เกิดขึ้นมาภายในความเป็นไปได้อันไร้ที่สิ้นสุด เอาล่ะ ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ Undertale Alternative Universe Story ในเรื่องสั้นของ killershift เส้นเรื่องความทรมานของ chara เข้าสู่บทนำสำหรับเรื่องราวของ killershift ถูกเขียนขึ้นโดยผู้แต่งที่มีชื่อว่า UnknownEldritch ได้โพสต์เรื่องราวนี้เอาไว้ในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาปี สองพันยี่สิบสอง ถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงแค่ตัวละครที่ถูกแต่งขึ้นเพิ่มเข้ามาในตระกูลของ Story Shift แต่อย่างน้อยการที่ได้เห็นตัวละครตัวนี้อยู่ในรูปแบบของแฟนเกม Undertale รวมถึงในรูปแบบของ map Roblox อย่างเจ้า map Remnant of the Multiverse มันก็ให้ความรู้สึกว่าเราผู้คนในแฟนดอมต่างก็ชื่นชอบตัวละคร chara ในรูปแบบต่างๆ จนมาถึงณตอนนี้ที่ตัวละคร Story Shift chara ได้กลายมาเป็นบทบาทของ Killer Sans นึกถึงมีม Doctor Strange ที่พูดประมาณว่าฉันรักเธอในทุก multiverse ไม่ว่า chara จะกลายเป็นรูปแบบไหนเราผู้คนก็รักเธออยู่เสมอ เอาล่ะ เรามาฟังจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดกันเลยดีกว่าสำหรับจักรวาล Story Shift บทบาทของ chara เธอนั้นได้มีการสลับกับบทบาทของแซนทำให้ตัวละครที่มารับบทบาท chara แทนก็คือตัวของเมทาทอน ที่ในจักรวาลนี้เธอนั้นมาในรูปแบบของเด็กสาวสีชมพูที่ใช้เลื่อยไฟฟ้าเป็นอาวุธ และแน่นอนว่าในเหตุการณ์ genocide ตัวของฟิกนั้นจะถูกเมทาทอนหรือในอีกชื่อก็คือเมตาเธอนั้นจะทำการยึดร่างของฟิกพร้อมกับประกาศศึกของสองเด็กมนุษย์ที่มีชะตากรรมของโลก underground เป็นเดิมพัน และแน่นอนว่าผู้ที่ได้รับบทบาทของแซนไป ก็แทบจะไม่มีโอกาสหลุดพ้นจากวังวนของ genocide นี้ได้ chara นั้นถึงแม้ว่าเธอจะใช้พลังของ Determination แต่ทว่าพลังของเธอก็ไม่เทียบเท่ากับตัวของฟิก ที่เธอนั้นถือครองทั้งพลังของ Reset และ Continue และด้วยเรื่องนี้มันก็ทำให้ chara แทบจะไม่สามารถต่อต้านกับพลังนี้ได้ ก่อนที่สุดท้ายเธอนั้นจะกลายเป็นเพียงแค่ตุ๊กตาของเล่นให้กับตัวของฟิกและเมทาทอน และแล้ววังวนอันไร้ที่สิ้นสุด มันนั้นก็ได้เริ่มต้นขึ้น ภายใต้การ reset นับครั้งไม่ถ้วนหญิงสาวธรรมดาที่เพียงแค่อยากจะอยู่กับน้องชายของตัวเอง เธอนั้นพยายามดิ้นรนและเอาชนะโชคชะตาที่อยู่เบื้องหน้า แต่ทว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นกลับเปล่าประโยชน์ ไม่มีสิ่งใดที่จะช่วยให้เธอนั้นหลุดพ้นจากโชคชะตานี้ได้ และแล้วในวันหนึ่งของเหตุการณ์ genocide เด็กสาวผู้เหน็ดเหนื่อยกับวังวนนั้นไม่รู้จบ เธอนั้นได้ตัดสินใจที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง บางสิ่งบางอย่างที่จะเป็นการดิ้นรนครั้งสุดท้าย ไปพร้อมกับเราพวกพ้องที่เธอนั้นคิดว่า มันนั้นอาจจะมีสักวิธีที่จะสามารถหลุดพ้นกับโชคชะตานี้ได้ และแล้ว chara ก็ลองใช้วิธีการไปเตือนพวกพาเบลัสและแซน ในช่วงแรก chara นั้นพยายามขอร้องให้พาเบลัสช่วยหาวิธีรับมือกับเด็กมนุษย์ที่กำลังจะตกลงมา ซึ่งตัวของพาเบลัสเขานั้นไม่อาจที่จะสังหารตัวของเด็กมนุษย์ได้ แถมตัวของพาเบลัสเองก็ไม่สามารถรับรู้ถึงการมีอยู่ของไทม์ไลน์ด้วยเช่นกัน ดังนั้นแล้วในวินาทีสุดท้าย เพื่อที่จะเอาชนะความสิ้นหวังนี้ เธอนั้นก็ได้มุ่งหน้าไปหาตัวของคิงแซนอีกหนึ่งคนที่สามารถรับรู้ได้ถึงการมีอยู่ของไทม์ไลน์ chara นั้นได้ยื่นข้อเสนอให้กับตัวของคิงแซน ณ ตอนนี้พวกเราควรที่จะหาวิธีตอบโต้ตัวของเด็กมนุษย์ หลังจากที่ chara อธิบายสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นให้กับคิงแซนฟังทางด้านของราชาโครงกระดูก เขานั้นก็ยอมรับฟังสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น และในครั้งแรกที่ทั้งสองนั้นได้ร่วมมือกัน ทั้งสองคนต่างก็ได้ทำการระดมความคิด จนเมื่อตัวของคิงแซนนึกถึงพลังเวทมนต์โบราณในยุคสมัยสงครามของ monster และมนุษย์ ซึ่งสิ่งนั้นก็คือการประสานวิญญาณของ monster และมนุษย์เข้าด้วยกัน คิงแซนนั้นได้มอบดวงวิญญาณแห่งความมุ่งมั่นให้กับตัวของ chara ก่อนที่ทั้งคู่จะนำวิญญาณเหล่านั้นมาใช้ต่อสู้กับตัวของเมตาทอน ซึ่งอย่างไรก็ตามมันนั้นก็ไม่เพียงพอ พลังเวทที่เพิ่มขึ้นนั้นมันนั้นทำให้คิงแซนและ chara ต่างก็ไม่สามารถเอาชนะดวงวิญญาณแห่ง Determination ได้ จากนั้นทั้งสองก็ข้ามไปยังไทม์ไลน์ถัดไป มาในคราวนี้คิงแซนนั้นจะไม่ปราณีอีกต่อไป ทั้งสองต่างก็ได้ทุ่มทุกความสามารถ แต่ผลสุดท้ายเหล่านั้นต่างก็รู้กันดี ในตลอดไทม์ไลน์ที่ผ่านมา มันนั้นทำให้จิตใจของทั้งสอง ต่างก็ได้พังทลายลง ทั้งสองนั้นต่างก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดี ในตลอดเหตุการณ์ที่ผ่านมา มันนั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยความสิ้นหวัง ภาพสะท้อนที่เจ็บปวด ที่พวกเขานั้นต่างก็ไม่สามารถเอาชนะเด็กมนุษย์ได้ ความตายของคนที่รักที่เกิดขึ้นซ้ำไปซ้ำมา จนในที่สุดสติและความคิดทั้งสอง ต่างก็เสนอความคิดประมาณว่า พวกเรานั้นจะหาวิธีระงับความเจ็บปวดให้กับพวกพ้องทุกคน ด้วยวิธีการสังหารเหล่า monster ในโลก Underground ให้หมด แซนและ chara ต่างก็ดำเนินเรื่องราวคล้ายคลึงกับเหตุการณ์ของคิลเลอร์แซนนั่นก็คือการฆ่าเหล่าเพื่อนพ้องและคนที่รัก จนในที่สุดในไทม์ไลน์ของ Genocide ณพื้นที่ของ Judgment Hall chara และแซนต่างก็ได้มาเผชิญหน้ากับตัวของเด็กมนุษย์ และผลสุดท้ายในที่สุดทั้งสองก็สามารถเอาชนะเมตาทอนที่ยึดครองร่างของฟิกเอาไว้ได้ จากนั้นในเวลาต่อมาตัวของเมตาทอนที่อยู่ภายในร่างของฟิก เธอนั้นก็รู้สึกสับสนถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น เมตาทอนในร่างของฟิก เธอนั้นพยายามสังหารเหล่า monster ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ทว่าทางด้านของแซนและ chara พวกเขานั้นกลับทำได้เร็วกว่า จนมาถึงพื้นที่ของ Judgment Hall อีกครั้ง และผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ราชันผู้กลายเป็นศาลเตี้ย คู่กับผู้พิพากษาที่ละทิ้งเส้นทางแห่งความยุติธรรมไปแล้ว ณ ตอนนี้เมทาทอนได้เผชิญหน้ากับการต่อสู้ที่เธอนั้นไม่เคยพบเจอมาก่อน และผลสุดท้ายเมทาทอนและร่างของฟิก เธอนั้นก็ได้พ่ายแพ้ให้กับแซนและ chara พร้อมกับไทม์ไลน์นี้ที่มาถึงจุดสิ้นสุด จะไม่มีการสร้างไทม์ไลน์ Genocide อีกต่อไป เพราะณตอนนี้ดวงวิญญาณของฟิกทำการผนึกมันเอาไว้ภายในโหลแก้วทดลอง แถมในขณะเดียวกัน พลังของ Reset และ Continue มันนั้นก็ตกอยู่ในน้ำมือของราชันผู้ทำลายความยุติธรรม และผู้พิพากษาแห่งการล่มสลาย นับเป็นจุดสิ้นสุดของไทม์ไลน์ที่มีชื่อว่า killershift เส้นเรื่องที่แตกต่างที่จะนำไปสู่การสร้างอีกหนึ่งตัวตนแห่งความชั่วร้ายให้เกิดขึ้นมาภายใน multiverse เอาล่ะและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของ killershift เรียกได้ว่าหลังจากที่ได้ลองเล่นตัวละครตัวนี้ ภายใน map Roblox ของแฟนดอม Undertale มันก็ทำให้ผู้บรรยายอยากจะลองตามหาในเรื่องของเจ้าตัวละครตัวนี้ขึ้นมา จัดว่าเป็นเส้นเรื่องที่ทำออกมาได้ไม่เลว อย่างไรก็ตามนะตอนนี้อยู่ในช่วงเปิดเทอมแถมผู้บรรยายจำเป็นจะต้องปั้นงาน thesis เพราะฉะนั้นแล้วผลที่ออกมาก็คือผู้บรรยายมีเวลาทำคลิป YouTube เพียงแค่หนึ่งวันเท่านั้น เรียกได้ว่าสัปดาห์หนึ่งนั้นลงคลิปได้หนึ่งที เพียงแค่นี้เวลาก็แทบจะหมดแล้วล่ะนะ อย่างไรก็ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ สามารถเลือกว่าจะกดไลค์หรือ subscribe หรือแม้แต่จะสมัครสมาชิกก็ได้เช่นกัน โดยสำหรับในช่วงนี้ก็อาจจะมีเรื่องราวของ Wanderer Sans ออกมาเป็นการ์ตูนสี่ช่อง ลงกันว่างให้กับช่องนี้อยู่บ้างแหละนะ โอเค จี จี ดับเบิลยู พี Good Game Will Play.